ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ideal Studio ใช่ไหมครับ
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันค่ะ เป็นรูปที่จะใช้โปรโมทภาพพวกเราใน AF5 ทุกคนเลย
เป็นโปสเตอร์ มันจะเป็นรูปที่แฟนแฟนแฟนคลับเข้าไปติดในห้อง เป็นน้องต้องเต็มที่กับมัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ideal Studio ใช่ไหมครับ
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันค่ะ เป็นรูปที่จะใช้โปรโมทภาพพวกเราใน AF5 ทุกคนเลย
เป็นโปสเตอร์ มันจะเป็นรูปที่แฟนแฟนแฟนคลับเข้าไปติดในห้อง เป็นน้องต้องเต็มที่กับมัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ideal Studio ใช่ไหมครับ
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันค่ะ เป็นรูปที่จะใช้โปรโมทภาพพวกเราใน AF5 ทุกคนเลย
เป็นโปสเตอร์ มันจะเป็นรูปที่แฟนแฟนแฟนคลับเข้าไปติดในห้อง เป็นน้องต้องเต็มที่กับมัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ideal Studio ใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าในชีวิตหนึ่งได้มาถ่ายอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าคนอื่นจะต้องเห็นเราเยอะ ๆ แบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดค่ะ
โอเค พร้อมนะ โอเคหนึ่งสองสาม สี่
ล้า แต่ก็ยังยังไหวครับ มึนๆ เจอแฟลชเข้าไปเยอะ มึนมากเลยแสบตา
สนุกค่ะ ยิ้ม แห้งแล้วค่ะไม่เหลือกันค่ะ สนุกค่ะ ก็มีเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าพอเวลาได้ถ่ายก็เหมือนกับลืมเหนื่อยไปเลย
ตอนแรกก็รู้สึกเหนื่อยครับ หลังๆ เริ่มเริ่ม เริ่มตื่นเต้นเริ่มเริ่มชินแล้วครับ
พี่โบพี่โบอายุเท่าไหร่แล้วครับ พี่อายุยี่สิบถามทำไม ไม่บอกดีกว่า
หนึ่งสองสาม อ่า สี่